ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็แนะนำ Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ นะคะ ขับสนุกค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้ค่ะ ดูสีรอบคันกันก่อนนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ปรับที่เกียร์พวงมาลัยได้เลยนะคะทุกท่าน แอร์แบ็ก ABS ครบค่ะ ภายในสวยสะอาดดูดีมีสไตล์นะคะ ตามรูปนี้นะคะ แอร์หนาวค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน ปลายท่อลั่นๆนะคะ ท่อเปิดค่ะทุกท่าน ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ ล้อแม็กสวยๆ ภายในสวยสะอาดตาค่ะเดิมๆ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ท่านใดสนใจดูรถกันก่อนได้นะคะ ที่รังสิตนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจโทรไปคุยได้เลยค่ะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ